Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อละครแม่ครัวคนใหม่ช่อง 3 HD ตอนแรก ล้อมดาวสถาปนิกสาวสวยทันทีที่เรียนจบจากอเมริกาก็ถูกยายปทุมพ่อรัฐและแม่ประภาเรียกตัวกลับเพื่อบังคับให้แต่งงานกับหมอปรำมนเทียนรักลูกชายของคุณนายพิศมรเศรษฐีนีกรุงเทพล้อมดาวหัวเสียมากที่ถูกบังคับคลุมถุงชนจึงให้ทรงสวัสดิ์เพื่อนสนิทที่เป็นเพื่อนข้างบ้านของหมอปรำสืบเรื่องหมอปรำจนได้รู้ว่าคุณนายพิศมรถูกโกงแชร์จนหมดตัวอีกทั้งหมอปรำก็มีคู่รักอยู่แล้วชื่อณัฐริกาดาราหน้าใหม่อดีตนางพยาบาลล้อมดาวจึงมีอคติต่อครอบครัวหมอปรำว่าจะหลอกแต่งงานเพื่อหวังเงินทองจึงจะไม่แต่งงานกับหมอปรำล้อมดาวปรึกษากับโอบบุญพี่ชายซึ่งเห็นด้วยกับการแต่งงานเพราะเป็นเพื่อนกับหมอปรำและยังแอบชอบอวยพรลูกพี่ลูกน้องกับหมอปรำเมื่อไม่มีใครเข้าข้างล้อมดาวจึงตัดสินใจหนีออกจากบ้านเพื่อไปพิสูจน์ว่าหมอปรำตั้งใจหลอกครอบครัวตัวเองที่กรุงเทพล้อมดาวปลอมตัวเป็นคนผิวดำ มีไฝดำเม็ดเบ้อเริ่มติดที่มุมปาก เข้าไปเป็นแม่ครัวคนใหม่ที่ชื่อไฝดำในบ้านหมอปรำเพื่อสังเกตหมอปรำ แต่ตอนกลางวันเมื่อมีเวลาล้อมดาวก็มักจะออกไปรับงานสถาปนิก และบังเอิญพบกับหมอปรำอยู่บ่อยครั้ง วันหนึ่งณัฐริกามาเที่ยวบ้านหมอปรำและแอบจูบหมอปรำตอนเผลอ ล้อมดาวเห็นยิ่งเคืองหมอปรำทั้งๆที่มีแฟนอยู่แล้วยังคิดจะมาแต่งงานกับล้อมดาวอีก ด้านคุณนายพิศมรก็ชื่นชอบไฝดำเพราะช่วยประหยัดในเรื่องต่างๆอีกทั้งยังเป็นไม้เบื่อไม้เมากับณัฐริกาทุกครั้งที่มาบ้านหมอประรำจนได้กลายเป็นคนสนิทของคุณนายพิศมร หมอประรำเริ่มสังเกตพฤติกรรมและสงสัยในตัวของไฝดำ ในระหว่างที่คุณนายพิศมรไม่อยู่บ้านณัฐริกาเข้ามาทำแสดงความเป็นเจ้าของหมอประรำและกลั่นแกล้งนอจนมีเรื่องทะเลาะกับไฝดำ หมอประรำเห็นเข้าจึงต่อว่าไฝดำด้วยถ้อยคำที่รุนแรงและไล่ออกจากบ้านทำให้ล้อมดาวรู้สึกเจ็บแปลบที่หัวใจอย่างบอกไม่ถูก คุณนายพิศมรกลุ้มหนักเรื่องการหายตัวไปของไฝดำ จนปรำจึงพาแม่ไปพักผ่อนที่หัวหินในระหว่างที่เล่นน้ำกันอยู่แต๋วสาวใช้ในบ้านของหมอปรำเกิดจมน้ำ และได้รู้ความจริงว่าไฝดำกับล้อมดาวเป็นคนคนเดียวกัน แต่ก็อยากให้ล้อมดาวยอมรับด้วยตัวเอง ปรำขอให้โอบบุญร่วมมือเพื่อให้ล้อมดาวยอมรับเองว่าจริงๆแล้วไฝดำก็คือล้อมดาวครอบครัวของล้อมดาวที่อุบลราชธานียอมร่วมมือกับหมอปรำได้จัดงานปาร์ตี้หน้ากากโดยที่ล้อมดาวไม่รู้ว่าปรำและครอบครัวจะมาในงานนี้ บังเอิญไฟดับล้อมดาวสะดุดเอื้อมมือไปดึงหน้ากากจึงได้รู้ว่าเป็นหมอปรำ หมอปรำดึงตัวล้อมดาวออกมาคุยตามลำพังล้อมดาวไม่ยอมแพ้จนเกิดปากเสียงกันอย่างรุนแรง หมอปรำโกรธที่ล้อมดาวคิดแต่ว่าครอบครัวตนหวังแต่เงิน แต่ในที่สุดความรักที่ซ่อนอยู่ในใจของทั้งคู่ ก็ทำให้ทั้งคู่เข้าใจกันแต่กลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเมื่อคุณนายพิศมรรู้ความจริงว่าล้อมดาวปลอมตัวเป็นไฝดำ เพราะคิดว่าครอบครัวตัวเองหอวังเงิน คุณนายพิศมรผิดหวังและเสียใจมาก แม้ล้อมดาวจะขอโทษและยอมเป็นแม่ครัวให้ตลอดชีวิตโดยไม่คิดเงิน งานนี้ ไฝดำ แม่ครัวสุดแสบคนเก่งจะงัดกลยุทธ์ออดอ้อนจนคุณนายให้ยอมใจอ่อนได้อย่างไร มาร่วมลุ้นกับความรักของหมอปรำกับล้อมดาวกันได้ในละคร แม่ครัวคนใหม่ ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 19 นาฬิกา ทางช่อง 3